เอาละครับวันนี้เราก็มาดูโจทย์นะฮะแนวข้อสอบเข้าเตรียมอุดมกันนะฮะ ข้อสอบที่ผมยกมาเนี่ยก็เป็นโจทย์ระดับอยู่ประมาณ ยากนะฮะถึงบางข้ออาจจะประมาณยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูทีละข้อกันเลยนะฮะข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรณนะฮะหรือ root นะครับโจทย์กำหนดค่า a มานะฮะ1ส่วน root 19ลบ root 18นะฮะ b เท่ากับ1ส่วน root 19บวก root 18ให้หา a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2มีค่าเท่าไหร่นะฮะอ่ะเรามาลองฝึกกันเลยนะครับจริงๆแล้วโจทย์พวกนี้เนี่ยนะฮะนักเรียนก็สามารถแปลงจำนวนที่ติด root เนี่ยนะฮะโดยการใช้ conjugate นะครับนักเรียนดูนะฮะ a ข้อนี้คือ1ส่วน root 19ลบ root 18นักเรียนเอา conjugate นะฮะก็คือทำให้มันเป็นผลต่างกำลังสองนั่นเองนะฮะก็คือเอา root 19บวก root 18คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน นะฮะคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะนักเรียนก็จะได้ออกมานะครับค่า a ก็คือ root 19บวก root 18ข้างล่างนักเรียนสังเกตนะหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็จะได้หน้ากำลังสองได้19ลบหลังกำลังสอง18ลบกันแล้วเหลือ1นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้นักเรียนสังเกตนะเมื่อคูณกันแล้วตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นส่วนหารเป็น1เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับนะฮะส่วนหารเป็น1ต่อไปมาดูค่า b ค่า b ก็เช่นเดียวกันนะ1ส่วนด้วยอะไรครับ root 19บวก root 18นักเรียนก็เอา conjugate นะหรือ root 19ลบ root 18นะครับคูณทั้งเศษทั้งส่วน เพื่อทำให้มันเป็นผลต่างกำลังสองในส่วนหารนะครับ ข้างล่างเนี่ยนักเรียนคูณกันเลยนะตัวนี้คูณกันเลยหน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็เป็นหน้ากำลังสองได้19ลบหลังกำลังสองได้18ก็ออกมาเท่ากับ1เพราะฉะนั้นก็จะออกมาได้ข้างบนคือ root 19ลบ root 18ส่วน1นะฮะส่วน1ก็ไม่ต้องเขียนนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูคำถาม ถามตัวนี้ นะให้นักเรียนนึกถึงตัวนี้เลย a บวก b กำลังสองนะ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองมันคืออะไรครับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองมันคือ a กำลังสอง บวก 2ab บวก b กำลังสองแต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ย a กำลังสองมีแล้ว b กำลังสองมีแล้วแต่ตัวนี้มันเป็น ab เฉยๆแต่ตัวนี้เวลากระจายมามัน 2ab ถูกไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนลบ ab ออกเพราะฉะนั้นค่าของตัวนี้นะแปลงแล้วมากลายเป็นตัวนี้นะสังเกตนะครับ จากตัวนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะฮะนักเรียนก็จัดการแทนค่าเลย a บวก b ก็คือเอาตัวนี้กับตัวนี้บวกกันนะเมื่อบวกกันในตัวนี้ root 18กับลบ root 18ก็จะตัดกันไปก็จะกลายเป็น2 root 19ยกกำลังสองลบด้วย a คูณ b อ่ะนักเรียนมาหา a คูณ b กัน a คูณ b นักเรียนครับมันก็คือรูท19บวกรูท18คูณกับรูท19ลบรูท18ซึ่งมันเข้าหลักอะไรเนี่ย เข้าหลักผลต่างกำลังสองอีกแล้วหน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็เป็นหน้ากำลังสองคือ19ลบหลังกำลังสองคือ18เพราะฉะนั้น a คูณ b ได้1นักเรียนก็จัดการเลยครับ a คูณ b ได้1นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบมาแล้วครับ รูท19กำลังสองได้19คูณ4 2กำลังสองได้4ถูกไหมนะ19คูณ4ได้อะไรครับได้76แล้วลบ1เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ75จบ นะข้อสอบข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่อยู่ระดับกลางๆถึงค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับเด็กม.3 แต่เวลานักเรียนเรียนเข้าไปม.ปลายอันนี้นักเรียนต้องเจออีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองฝึกทำดูนะครับจะเห็นได้ว่าข้อสอบที่ออกมาเนี่ยต้องเกิดจากการฝึกฝนและเห็นข้อสอบมาค่อนข้างเยอะนะโจทย์ข้อนี้นักเรียนส่วนใหญ่น่าจะเคยเห็นนะโดยเฉพาะยิ่งใครที่ทำข้อสอบเพื่อเตรียมตัวเข้าเตรียมอุดมเนี่ยอันนี้ควรจะเคยเจอเลยนะครับ